รู้ไหมครับว่าก่อนที่จะมีคนไทยเนี่ยใครอาศัยอยู่ในแผ่นดินผืนนี้ ใครเป็นคนค้น ใครเป็นคนขุด และใครเป็นคนบันทึก บรรพชีวินครับมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์อย่างไร ติดตามชมได้ในกบนอกกะลาวันนี้ครับ
กบนอกกะลาคืนนี้นะครับ จะขอพาทุกคนย้อนยุคไปหาคำตอบกันว่า ก่อนที่คนไทยจะกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ สิ่งมีชีวิตชนิดไหนที่เคยอาศัยอยู่ตรงนี้มาก่อนพวกเรา คนที่จะให้คำตอบเราได้ดีที่สุดก็คงจะเป็นนักบรรพชีวิน ที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงแห่งนี้แหละครับ
อาจารย์ครับก่อนที่ประเทศไทยเราจะมีมนุษย์ก่อนหน้านี้มีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่บ้างครับ
ถ้าในช่วง 20-30 ล้านปีก็จะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโบราณนะครับอาจจะเป็นพวกช้างดึกดำบรรพ์เช่นช้างสี่งาช้างงาจอกแล้วก็จะมีพวก
ครับ
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ปัจจุบันไม่เจอที่บ้านเราแล้วอย่างเช่นพวกแพนด้าไฮยีน่าพวกนี้ครับ
แพนด้า แสดงว่าเมื่อก่อนบ้านเราก็อาจจะเป็นเมืองหนาว
ถ้าการศึกษาบรรพชีวินก็จะทำให้เรารู้ อุณหภูมิสภาพภูมิอากาศในอดีต
ครับ
อย่างเช่นเจอแพนด้าก็อาจจะหนาวคล้ายๆกับทางประเทศจีนก่อนไปอีกอย่างเช่น
ครับ
120-130 ล้านปีเราก็จะมีไดโนเสาร์
อืมครับ
ที่บ้านเรา ยุคที่สิ่งมีชีวิตพวกนี้อาศัยอยู่ก็จะถ้าแบ่งเป็นมหายุคใหญ่ๆก็จะมีพวกมหายุคเมโซโซอิกเซโนโซอิกอย่างเงี้ยครับอย่างเมโซโซอิกก็จะเป็นมหายุคที่มีสัตว์เลื้อยคลานหรือไดโนเสาร์เป็นเจ้าครองมหายุคนะครับซีโนโซอิกก็จะเป็นมหายุคของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม
ครับ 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 อืม
ก่อนเมโซโซอิกก็จะเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆปลาต่างๆนะครับ
ครับ แล้วยุคจุลศิลป์ผมเคยดูหนังแล้วเขาบอกว่ายุคจุลศิลป์คืออะไรครับอาจารย์
จูราสสิกพาร์ค มหายุคเมโซโซอิกจะแบ่งออกเป็นยุค 3 ยุคนะครับก็คือเริ่มจากไทรแอสซิกจูราสสิกแล้วก็ครีเทเชียสจริงๆจูราสสิกเขาตั้งชื่อตามหุบเขา
ครับ ครับ
ชื่อว่าจูราในสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นที่ที่มีการศึกษายุคนี้
ครับ
หินของยุคนี้
และโจทย์สำคัญของการศึกษาสิ่งมีชีวิตของเหล่านักบรรพชีวินในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ก็คือการศึกษาสิ่งมีชีวิตก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งหมายถึงยุคสมัยที่ยังไม่มีอารยธรรมมนุษย์นั่นเอง ไม่มีการจดบันทึกเรื่องราวใดๆ แต่ถ้าเกิดมีมนุษย์ขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็จะมีการบันทึกเรื่องราวก็จะนับว่าเป็นยุคหลังประวัติศาสตร์นั่นเองครับ
แต่ถ้าพูดถึงสัตว์ในประวัติศาสตร์อย่างผมเนี่ยนึกถึงแต่ไดโนเสาร์เลยครับที่ประเทศไทยของเรามีไดโนเสาร์อะไรบ้างครับ
ไทยเรามีไดโนเสาร์หลายชนิดนะครับแล้วก็ที่ได้รับการตั้งชื่อแล้วก็
ครับ ครับ
12 ชนิด แล้วก็ที่ยังไม่ได้รับการตั้งชื่อเนื่องจากว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์หรือว่ากำลังศึกษาวิจัยอยู่อีกเยอะเลยนะครับ
ครับ แล้วมันมีสัตว์สายพันธุ์ไหนบ้างครับที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันด้วย
จะเป็นพวกเต่ากับจระเข้นะครับ แต่ว่าจะ จริงๆเป็นคนละชนิดกัน แต่ว่าเป็นบรรพบุรุษของเต่ากับจระเข้ในปัจจุบันนะครับที่ค้นพบที่นี่ก็จะเป็นพวกฟอสซิล
ครับ อืมครับ ที่นี่ก็มีให้ดูหมดเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวอาจารย์พาผมไปดูหน่อยนะครับ
มี ครับ อันนี้เป็นโซนจัดแสดงสัตว์ดึกดำบรรพ์
ครับ
ที่พบในประเทศไทย
ครับ
ของพิพิธภัณฑ์นี้นะครับ ก็ไล่ตั้งแต่มีปลาเต่าจระเข้แล้วก็ไดโนเสาร์นะครับ
อืม
อันนี้ที่เราดูอยู่เป็น
กระดูกไดโนเสาร์ชิ้นแรกในประเทศไทย
ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นเจอที่ภูเวียงที่นี่เลยชิ้นแรก
ชิ้นแรกอันนี้คือชิ้นแรกที่เจอในไทยจริงๆครับ
ที่เจอในไทยแล้วก็มีการศึกษา
ครับ
และพบว่าเป็นไดโนเสาร์นะครับเป็นกระดูกคล้ายๆกับ
อืม
กระดูกขาแต่ว่ามันใหญ่
ใช่ ลักษณะเหมือนข้อไก่ครับ
ใช่ก็จริงๆเป็นกระดูกต้นขาหลังนี้นะครับแต่ว่ามันมีขนาดใหญ่ก็เลย
อืมครับ
ส่งให้ผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ตรวจสอบนะครับ แล้วก็พบว่าเป็นกระดูกขาหลังของไดโนเสาร์กินพืชคอยาวภูเวียงโกซอรัสนะครับ
อืมครับ
ที่หลังจากมีการค้นพบชิ้นนี้ก็มีการศึกษา สำรวจวิจัยที่ภูเวียงนี้
ครับ
ตามมานะครับ
ครับ ได้ครับต่อไปให้ผมเดาชาละวันไทยแลนดิคัสอันนี้น่าจะเป็นของจระเข้
ใช่ครับ อันนี้เป็นกรามล่างหรือขากรรไกรล่างของจระเข้ดึกดำบรรพ์อายุ150
ส่วนกลางล่าง
ล้านปีนะครับ
อืมครับ
ตัวนี้เจอที่จังหวัดหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพู
ใช่
ผมดูแล้วอันนี้แค่กรามมันน่าจะตัวใหญ่มาก
แค่กรามล่าง กรามก็ประมาณ1 เมตรแล้ว ตัวจริงๆน่าจะประมาณ10
ครับ
เมตร
10 เมตรครับ
หรือ10 เมตรกว่านะครับ
อืม
ก็ตั้งชื่อตามชาละวัน
ชาละวัน
เพราะว่าตั้งชื่อตามอะไรนะสิ่งมีชีวิตในวรรณคดี
อันนี้ก็ขึ้นชื่อเป็นของประเทศไทยเลยใช่ไหมครับเป็นระดับสากล
ใช่ครับเจอ ที่ไทยเท่านั้น
ครับ
แต่ว่าญาติของเขาซึ่งเป็นจระเข้ยักษ์เหมือนกันก็พบที่แอฟริกา
ครับ
นะครับ
โปรกานูเซลิสลูใจ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระดองเต่า
คืออะไรครับอาจารย์ ครับ
นะครับจาก ชัยภูมิอายุ210ล้านปีเป็นหนึ่งในเต่าที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ
อืมครับ ในโลกเลยใช่ไหม
ใช่
อืม
ที่น่าสนใจคือเขามีญาติอยู่ที่ยุโรป
ครับ
มันแสดงว่า บ้านเรากับยุโรปแผ่นหินสมัยนั้น
เชื่อมกันครับอืมครับ
เชื่อมกันใช่นะครับลักษณะสำคัญก็คือด้วยความเป็นเต่าโบราณเขายังไม่สามารถหดหัวเข้าไปในกระดองได้
อืม
แล้วก็จะมีเกล็ดใหญ่ๆอยู่ตามคอตามหางตามขานะครับ
ครับ
อันนี้เป็นไดโนเสาร์ คอยาวซอโรพอดนะครับกินพืชที่ชื่อว่าอีสานโนซอรัสอัธวิพัชชี
ครับ โอ้
ชื่อสกุลก็คือตั้งมาจากอีสาน
แล้วมันพิเศษยังไงครับอาจารย์
ความพิเศษของเขาก็คือเขาเป็นไดโนเสาร์กินพืชคอยาวจากยุคไตรแอสสิกหรือประมาณ210ล้านปี
ครับ
ที่มีขนาดใหญ่ ใหญ่มากก็คือปกติไดโนเสาร์คอยาวในยุคนั้นจะมีขนาดเล็กนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมีเป็นใหญ่ยักษ์ตั้งแต่ยุคต้นๆของไดโนเสาร์เลย
ครับ อืม ครับอาจารย์ชิ้นนี้ดูจากชื่อแล้วน่าจะเป็นที่ภูมิใจของที่นี่
และของประเทศ
ของประเทศ
ครับอันนี้
ภูเวียงโกซอรัสสิรินธรนี
ใช่ก็คือเป็นชิ้นส่วนนี้นะครับเป็นชิ้นส่วนตัวอย่างนี้เป็นฟ
ครับ ฟันครับ
ันของไดโนเสาร์กินพืชคอยาว
อืม
นะครับ
ซี่เดียวเลยไหมครับอันนี้
หลายซี่เลยครับประมาณ10กว่าซี่ฟันจะเป็นลักษณะฟันคล้ายกับดินสอนะครับก็เป็นแท่ง
ครับ ครับ
อันนี้ เราเจอนอกจากฟันเรายังเจอชิ้นส่วนของ กระดูกอื่นๆด้วยก็คือตัวที่โชว์อยู่ในตู้ตรงนั้นนะครับ
ครับ ในตู้ทางด้านนู้นที่เราเจอตอนแรก
ใช่แต่ว่านี้
อันนี้ขุดเจอที่ไหนครับ
ภูเวียงโกซอรัสเนี่ยจะเจอทั้งที่ขอนแก่นแล้วก็กาฬสินธุ์นะครับแต่ว่าเจ้าเฉพาะฟัน
ครับ
กลุ่มนี้เจอที่กาฬสินธุ์
ครับ อืม
นะครับ
และนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิตก่อนยุคประวัติศาสตร์ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นำมาศึกษาและจัดแสดงนะครับให้ทุกคนได้ฟินไปกับเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตสมัยบรรพกาลและถ้าใครชอบก็ลองแวะมาเดินชมได้ที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้นะครับและช่วงหน้านะครับเราก็จะขอติดตามพี่ๆนักบรรพชีวินนะครับออกตามหาโครงกระดูกและซากสิ่งมีชีวิตในพื้นที่จริงกว่าที่จะได้กระดูกเหล่านี้มาศึกษานะครับจะต้องเสาะหาขุดกันลึกขนาดไหนช่วงหน้าห้ามพลาดเป็นอันขาดครับ
สมัยผมเด็กๆเนี่ยยังไม่มีคำนี้ ผมจะคุ้นเคยกับคำว่าโบราณชีววิทยานะครับก็จนเพิ่งมาสักช่วง 10 ปีมานี้เองครับที่เพิ่งได้บัญญัติคำว่าบรรพชีวินขึ้นมา ก็มีน้อยมากนะครับแล้วยิ่งคือก็จะแบ่งกันไปคนหนึ่งก็ กว่าจะเรียนจบแล้วก็ศึกษาเฉพาะทางเนี่ยก็ อย่างไดโนเสาร์เนี่ยมีอยู่แค่สัก3 คนเท่านั้นเอง ก็จริงๆมันแทบจะมีอยู่ทั่วประเทศไทยเลยนะครับเพราะว่าแผ่นดินนี้มันก็สะสมกันมาเพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่ามันจะไปโผล่อยู่ตรงไหนนะครับอันนี้เราก็ต้องอาศัยดูจากแผนที่ธรณีช่วยส่วนมากเลยนะครับหลายๆจุดเนี่ยที่เราไปเนี่ยก็จะได้ข้อมูลจากนะครับมีชาวบ้านเจอก็จะแจ้งมานะครับแล้วก็โอเคไปสำรวจเพราะนั้นอย่างเนี้ยจริงๆทุกๆคนที่อาศัยอยู่โดยเฉพาะอย่างทางภาคอีสานเนี่ยเรามีโอกาสเจอได้ทุกที่เลยนะครับเพราะนั้นอย่างเวลาเราเจอปุ๊บเนี่ยก็ทางให้ดีอย่าเพิ่งแบบรีบหยิบหรือแบบขุดขึ้นมาเลยนะครับถ้าเจอวัตถุอย่างเงี้ยที่คิดว่าน่าจะเป็นกระดูกหรืออาจจะเป็นรอยร่องรอยทางเดินไดโนเสาร์เนี่ยก็รีบติดต่อแจ้งทางเจ้าหน้าที่นะครับเพราะอย่างเงี้ยผู้เชี่ยวชาญจะได้ลงไปเพราะบางทีเนี่ยบางทีเราอาจจะไปขยับหรือไปยกขึ้นมาหรืออาจจะทำให้มันเสียหายได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยจะได้ช่วยกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยจริงๆเลยครับมีโอกาสที่เป็นผู้ค้นพบกระดูกไดโนเสาร์ชิ้นใหม่ได้ครับ
ทุกคนครับตอนนี้เทมก็ขออนุญาตติดตามอาจารย์ มาตามหาฟอสซิลตรงนี้ครับเป็นแอ่งเป็นพื้นที่โป่งยุบซึ่งอาจารย์เขาบอกว่าจะมีโอกาส เห็นฟอสซิลได้ง่ายขึ้นเมื่อมีฝนตกและเรามาวันต่อมาก็จะมีเศษซากกระดูกฟอสซิลเนี่ยลอยอยู่เต็มหน้าพื้นใช่ไหมอาจารย์
ครับใช่แล้วครับ
ส่วนใหญ่เราจะมาหาฟอสซิลอะไรกันนะครับ
ส่วนมากที่นี่ ก็จะเป็นพวกฟอสซิลไดโนเสาร์ครับ
ครับ
แล้วเราก็ยังมีทั้งพวกเต่ามีจระเข้อยู่บ้างครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าพื้นที่ไหนมีฟอสซิลหรือไม่มีครับอาจารย์
อันนี้ก็จากเราก็หลักๆก็เราดูจากชั้นหิน
ครับ
นะครับมันก็จะอยู่ในช่วงชั้นหินตะกอนเนี่ยเราก็ดูลักษณะของสีตะกอนนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่เปิดแบบเนี้ยที่เป็นลานหินโล่งๆครับมันก็จะมีโอกาสเจอได้ค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ อืม อืม
จะหากระดูกเนี่ยมันก็ต้องอาศัยตาอย่างเดียวเลยครับไม่มีเครื่องมือไหนมาช่วยหาได้ก็ต้อง
ครับ อืม
ใช้ตาของเราเนี่ยช่วยกันมองหา เพราะนั้นต้องหาคนที่ตาดีๆดวงดีๆนะครับเพราะมีเนี่ยบางคนเนี่ยโหดวงดีมากคือแค่เปิดประตูลงจากรถเนี่ยเจอฟอสซิลแล้ว
อืม ครับ อืม
ขณะที่บางคนเนี่ยหาไป5 วัน 10 วันไม่เจออะไรเลยก็มี
ครับ ครับ อาจารย์ครับแล้วชิ้นใหญ่ๆเรามีโอกาสเจอในบริเวณนี้บ้างไหมครับ
ก็แถวๆนี้มีเจออยู่ครับ
อยู่ช่วงไหนครับอาจารย์
จะอยู่ในแนวเขาเนี่ยครับแต่ว่าก็อาจจะต้องเดินไปอีกสัก หลายกิโลหน่อยครับ
อาจารย์เคยเจอชิ้นใหญ่ที่สุดขนาดไหนบ้างครับ
โอ้ก็มีเนี่ยขนาดเท่าตัวคนเลยก็มีครับ
ครับ
เป็นแบบกระดูกขาท่อนใหญ่ยักษ์เลยนะครับหรืออย่างเนี้ยไม่นานนี้เราก็มีเจอ
ครับ
คือตอนแรกเราก็เจอแบบเป็นชิ้นแบบกระดูกประหลาด
ครับ
ผมใช้เวลาดูหลายปีเลยเพิ่งจะมาปิ๊งแบบอ๋อมันคือกระดูกสันหลังซึ่งชิ้นใหญ่มากคือแบบโอ้โหพอเทียบแล้วแบบขนาดเท่าเด็กสักคนเด็กตัวเล็กๆสักคนหนึ่งเลย
ครับ ครับ
เพราะนั้นเนี่ยโอ้โหมัน บางทีอันนึงคือพอเราเจอปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมานั่ง
ครับ
พยายามวิเคราะห์ดูเป็นอะไรเพื่อที่เราจะได้สามารถขุดต่อไปได้นะครับวางแผนว่าเราจะขุดล้อมยังไงขุดจะเปิดยังไงต่อได้
ครับ ครับ ข้อสังเกตง่ายๆว่าอันนี้คือกระดูกไดโนเสาร์หรือเปล่ามีวิธีการดูยังไงครับ
ครับก็อย่างเนี่ยถ้าเกิดเราดูอย่างหินนะครับ
ครับ
องค์ประกอบของหินเนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนกับเป็นทรายเป็นเล็กๆเนี่ยแล้วก็มีองค์ประกอบก็คืออาจจะเหมือนมีตัวเชื่อมประสานเหมือนกับเราเอากาวมาใส่กับทรายเป็นก้อน
ครับ อืมครับ
มันก็คือมันก็จะเป็นเศษแต่ถ้าเป็นกระดูก อันนี้กระดูกครับ
อืม
เนี่ยมันจะเห็นเป็นลายเส้นเพราะว่า
นี่
คือตรงเซลล์กระดูกเนี่ยมันจะมีโพรงอยู่ด้วยเป็นเซลล์เล็กๆเนี่ยเพราะนั้นอันนึงมีเทคนิคง่ายๆของเราเวลาเช็คเนี่ย
ครับ ครับ
เอามาแตะลิ้นดู
แตะลิ้น
ใช่มันก็จะดูดติดลิ้นนะครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอลองหน่อยนะครับ
นะครับผม
คือแตะตรงไหนเลยก็ได้ใช่ไหมครับ
แต่ครับดูตรงเนื้อกระดูกขาวๆเนี่ยครับลองดู จะติดไหมมันจะติดมันจะดูดเลย
อ่า รสชาติ <laughs> อร่อยติดลิ้น อันนี้คือกระดูกไดโนเสาร์อาจารย์เขาบอกว่ามีวิธีการดูง่ายๆเหมือนกันนอกจากที่มันจะมีปูๆแล้วถ้าเกิดเราอยากรู้วิธีนึงก็คือเอาลิ้นแตะคือตัวกระดูกเนี่ยมันจะดูดลิ้นเราหน่อยๆรสชาติมันจะติดลิ้นที่เห็นจะเห็นลิ้นลอยเลยแต่เนี่ยถ้าเป็นหินทั่วไปครับหินทั่วไปจะไม่มีอะไรเลย
ใช่ แต่มันก็จะลื่นๆครับ
แตะไม่รู้สึกเฮ้ย
<laughs>
รสชาตินี่เหมือนลองกินไดโนเสาร์
ได้รสชาติไดโนเสาร์ครับ ใช่
ครับ
<laughs> อร่อยไหมล่ะครับน้องเทม ถ้าเดินไปเจอกระดูกไดโนเสาร์อีกคงอิ่มแน่นอนนะครับ อย่าเพิ่งชิมเพลิน รีบเดินตามพี่เขาไปสำรวจกันดีกว่าครับ เพราะว่าที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงแห่งนี้ มีความสมบูรณ์ของสภาพป่าและชั้นหิน จึงทำให้เป็นแหล่งศึกษาวิจัยเรื่องของบรรพชีวินที่สมบูรณ์แบบ นักบรรพชีวินของเรานะครับ ก็จะทำการเดินทุกพื้นที่ มองหากระดูกตามพื้นหรือตามชั้นดิน เพื่อรวบรวมสะสมไปทำการศึกษานั่นเองครับ
อาจารย์ครับจริงๆบรรพชีวินเนี่ยมีหน้าที่แล้วก็มีบทบาทอะไรบ้างครับ
ครับแล้วก็จะ เป็นสำรวจพวกซากดึกดำบรรพ์นะครับมันก็จะมีทั้งซากพืชซากสัตว์นะครับแล้วก็คือทั้งหมดเลยคือนับง่ายๆคือเราจะแบ่งกับโบราณคดีเนี่ยก็คือตั้งแต่ก่อนที่จะมีมนุษย์
ครับ ครับ
ไปเลยจนตั้งแต่จนถึงกำเนิดตั้งแต่กำเนิดโลกเนี่ยครับจนถึงช่วงที่มีมนุษย์เลย
อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะรวมหมดเนี่ยทั้งไดโนเสาร์เต่าจระเข้พวกปะการังต่างๆเนี่ยครับที่เคยอยู่มาบนโลกใบนี้ครับ
ครับ ครับ ที่ตรงนี้ครับสายงานตรงนี้มีความสำคัญยังไงครับอาจารย์
ครับ ครับเราตื่นเต้นอยู่แล้วทุกครั้งที่เราเจอฟอสซิลใหม่ๆนะครับแม้ว่าจะหรือมันจะเหมือนเดิมเนี่ยจริงๆทุกครั้งเนี่ยเอาแค่เจอเนี่ยเราก็ตื่นเต้นนะอย่างอันเนี้ยก็ยังผมดูมาหลายปีก็ยังดูไม่ออกเลยว่า
ครับ
มันเป็นอะไรเพราะว่าปริศนาแรกสุดของเราเนี่ยก็คือเวลาเราเจอฟอสซิลคืออาจจะต้องดูว่ามันคืออะไรอย่างที่นี่ที่ซอโรพอดที่เคยเจอที่นี่ก็คือพูเวนโกซอรัส
ครับ
แต่ตอนนี้ในยุคนี้ที่เราเคยเจอปรากฏว่ามันมีมากกว่า1ชนิดครับเพราะนั้นตัวเนี้ย
ครับ
ก็ อาจจะต้องขุดขึ้นมาดูก่อนเพราะว่าตอนนี้เห็นแค่รูปร่างเนี่ยอาจจะก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่ชนิดนี้หรืออาจจะเป็นชนิดใหม่ก็ได้ครับ
ครับมันยากต่อการขุดยังไงครับอาจารย์
ครับเพราะว่าอย่างพื้นที่ตรงนี้คือหินแข็งมากครับ
ครับ
คืออย่างที่เห็นตรงเนี้ยโอ้โหมันเหมือนกับมันถูกโบกด้วยอยู่ในพื้นคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับก็เลยแล้วแต่ปัญหาก็คือพอมันกระดูกตรงนี้ค่อนข้างซับซ้อนคือมันถ้าเราเห็นเป็นกระดูกขาชิ้นหนึ่งมันก็ยกขึ้นง่ายๆแต่อันนี้มันพอเปิดขยายต่อไปมันยังมีต่ออีกต่ออีกฉะนั้นเราก็เลยก็ต้องเนี่ยสร้างอาคารครอบเอาไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องรอเตรียมอุปกรณ์เตรียมวางแผน
ครับ ครับ อืม
กันให้ดีนะครับว่าเราจะวางแผนตรงนี้เปิดขึ้นมายังไง
ครับ อาจารย์ครับแล้วหลังที่เราขุดเสร็จแล้วเราจะเอากระดูกนี้ไปไว้ไหนครับ
ครับพวกนี้นะครับเราก็จะเอาไปที่ห้องปฏิบัติการ
ครับ
นะครับเพื่อที่ว่าเราจะต้องเอาไปสกัดหินออกให้หมดนะครับให้เห็นแต่ตัวเนื้อกระดูก
อืม ครับ
เพราะว่าอย่างตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นแค่เป็นชิ้นกระดูกแต่ว่ามันก็ดูได้ยากว่าเป็นกระดูกส่วนไหน
ครับ
นะครับเราก็เห็นได้แค่ด้านเดียวนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเนี่ยใช้เวลาอีกมากเลยนะครับที่จะไปนั่งสกัดเอาหินทั้งหมดเนี่ยออก
อืม
นะบางทีอย่างชิ้นเนี่ยหินแข็งๆเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาอีกหลายเดือนเลย
ครับ
นะครับถือว่าเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลาเยอะที่สุดจากนั้นเราก็จะเอากระดูกพวกนี้มานั่งเปรียบเทียบดูว่าแต่ละชิ้นคือกระดูกส่วนไหนนั่งจำแนกดูว่า
อืม ครับ
เป็นอย่างเนี้ยในกองที่เราอยู่เนี่ยเป็นตัวเดียวกันจริงหรือเปล่าหรือจริงอาจจะเป็นคนละตัว
อืม
นะครับแล้วก็เป็นของตัวไหนเป็นตัวกินเนื้อกินพืชนะครับเป็นชนิดใหม่หรือเปล่าครับ
ครับ
ช่วงวิโกพีเดียวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวน่ารักน่ารักของไดโนเสาร์สัตว์ดึกดำบรรพ์สถานพื้นพิภพ เคยสงสัยกันหรือไม่ครับว่ามีไดโนเสาร์สายพันธุ์ประจำท้องถิ่นของประเทศไทยหรือเปล่า
ไดโนเสาร์เป็นสัตว์เลื้อยคลานในยุคเมโซโซอิก เป็นไดโนเสาร์ในยุคดึกดำบรรพ์มีวิวัฒนาการขึ้นตั้งแต่ประมาณ 200 กว่าล้านปีจนถึง 65 ล้านปีนะครับ เป็นกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานที่มีวิวัฒนาการใกล้ชิดกับจระเข้แล้วก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นบรรพบุรุษของนกด้วย ดูจากลักษณะทางกายวิภาคนะครับว่าไดโนเสาร์มีลักษณะกายวิภาคคล้ายกับที่เราพบในจระเข้และในนก แต่ว่าต่างกับพวกกิ้งก่าอื่นๆ มีการเจอไดโนเสาร์ครั้งแรกก็ประมาณ 40 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มีการศึกษามาเรื่อยๆ เจอตอนนี้ก็เจอ 10 กว่าชนิด 10 กว่าสายพันธุ์แล้ว ในบ้านเราจะเจอไดโนเสาร์2ยุค คือจูราสสิกตอนปลายกับครีเทเชียสตอนต้น ถ้าจูราสสิกตอนปลายเราจะเจอไดโนเสาร์ที่คล้ายกับที่จีนตอนกลางกับตอนใต้ แต่ของครีเทเชียสตอนต้นเราเจอไดโนเสาร์ กลุ่มที่พบที่ยุโรปด้วย แล้วก็ที่แอฟริกาที่อเมริกาใต้ด้วยอันนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่าเหมือนกับมันอาจจะมีการเชื่อมกันของแผ่น ผืนทวีปหรือมันมีจุดกำเนิดสักจุดหนึ่งอาจจะเป็นในเอเชียแล้วมันกระจายพันธุ์กันไปความน่าสนใจก็คือบางกลุ่มมันกระจายทั่วโลกแต่เราอยากรู้ว่ามันมีจุดกำเนิดที่ไหนอย่างยุโรปเขาก็เคลมว่าไอ้กลุ่มนี้ ต้นกำเนิดที่ยุโรปที่อังกฤษที่โปรตุเกสอย่างของบ้านเราอย่างเมกาแรปเตอร่านี่ผมก็บอกเราเจอกำเนิดที่บ้านเราเราดูทั้งกายวิภาคว่ามันอยู่กลุ่มนี้แต่มันมีกายวิภาคที่โบราณกว่าพี่น้องของมันแล้วก็ยุคด้วยครับอย่างเช่นเมกาแรปเตอร่าจะเจอครีเทเชียสตอนปลายแต่ว่าของบ้านเราเป็นครีเทเชียสตอนต้นก็คือมันเก่ากว่า แล้วก็กายวิภาคมันโบราณกว่าเพื่อนๆอาจจะมีเขาของเรามีแค่ตุ่มเขาประมาณนี้อันนี้ตัวอย่างนะครับ ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่ที่เราพบที่ได้รับการตั้งชื่อจะเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อแล้วก็มีไดโนเสาร์คอยาวแล้วก็ไดโนเสาร์ปากเป็ดที่เจอส่วนใหญ่ก็คือที่อีสานเช่นที่จังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์ชัยภูมิหนองบัวลำพูก็มีอุบลราชธานีแต่ว่าที่ภาคเหนือกับภาคใต้ก็จะมีเจอบ้างเหมือนกันแต่จะไม่เยอะเท่าที่อีสาน ที่ได้รับการตั้งชื่อก็12 สายพันธุ์แล้วก็ยังมีอีกหลายชิ้นที่ยังไม่ได้รับการตั้งชื่อหรือว่าอาจจะบอกระบุได้แค่กลุ่มที่เจอเยอะก็จะเป็นไดโนเสาร์คอยาวภูเวียงโกซอรัสนะครับอันนี้ก็ แต่ว่าเจอหลายๆที่ทั้งที่ขอนแก่นที่กาฬสินธุ์เป็นชนิดเดียวแต่หลายตัวนะครับมันก็เลยสามารถเอามาประติดประต่อประกอบกันได้อย่างกะโหลกก็เจอกรามฟันก็เจอจนถึงคอถึงหางนะครับ มีตัวหนึ่งชื่อว่าภูเวียงเวเนเตอร์แย้มนิยมมีอันนี้เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่อยู่ในกลุ่มเมกะแรปเตอร่านะครับเจอที่ภูเวียงเจอเมื่อ30 ปีที่แล้ว แต่ว่ามันเก็บอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สิรินธรมาเป็น10 ปีนะครับแล้วตอนที่ผม ศึกษา ปริญญาเอกผมก็มาเจอชิ้นนี้แล้วก็ศึกษาแล้วก็พบว่ามันเป็นชนิดพันธุ์ใหม่ความน่าสนใจก็คือกลุ่มเมกะแรปเตอร่าเนี่ยจะเจอเฉพาะซีกโลกใต้ก็คืออเมริกาใต้กับออสเตรเลียเท่านั้นแต่ในเอเชียจะเจอที่เก่าแก่กว่าก็คือที่ไทยกับญี่ปุ่นเราก็เลยอนุมานได้ว่ากลุ่มนี้ทั้งหมดมันมีจุดกำเนิดอยู่ที่เอเชียหรือให้เฉพาะเจาะจงไปก็คือที่ภูเวียงที่อีสานนี้นะครับลักษณะสำคัญของเมกะแรปเตอร่าก็คือเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดกลางนะครับประมาณสักความยาวสัก 5-6 เมตรแล้วก็มีกะโหลกยาวเรียวขาหลังยาวเรียวแล้วก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะวิ่งเร็วนะครับถือว่าเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดไม่ใหญ่เพราะว่าพวกตัวใหญ่มันอาจจะเดินช้าอุ้ยอ้ายพวกนี้มันตัวเล็กลงหน่อยมันก็จะเน้นความเร็วนะครับถ้าเราเทียบก็เหมือนกับสิงโตกับเสือชีต้าในสวาน่านะครับ การศึกษาไดโนเสาร์ทำให้เรารู้วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในอดีตเช่นว่ามันมีกำเนิดขึ้นมาอย่างไรมันมีการพัฒนาลักษณะกายวิภาคอย่างไรแล้วก็จุดกำเนิดของนกกว่าจะมาเป็นนกมันเคยเป็นไดโนเสาร์ที่เดินสองขาแล้วก็มีขนค่อยๆวิวัฒนาการขึ้นจากขนแบบง่ายจนเป็นขนแบบขนนกที่ใช้สำหรับบินนะครับนอกจากนี้มันยังบอกถึงสภาพภูมิอากาศแล้วก็การกระจายพันธุ์ของสัตว์ในอดีตรวมถึงการเชื่อมกันของแผ่นเปลือกโลกด้วยอย่างเช่นเราพบว่า ในยุคจูราสสิกเรามีไดโนเสาร์กลุ่มเดียวกับที่พบในประเทศจีนแสดงว่าสมัยนั้นแผ่นดินเชื่อมต่อกันแล้วอย่างนี้ก็บอกได้เหมือนกันครับ ถ้าเรามองว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์อันนี้จะเป็นความ เข้าใจเก่านกเป็นลูกหลานของไดโนเสาร์ที่รอดจากการสูญพันธุ์ 65 ล้านปีก่อนนะครับก็แสดงว่าไดโนเสาร์เองยังมีชีวิตหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันมันก็เหมือนกับงานสายนี้บรรพชีวินเองก็ยังไม่ตายนะครับยังรอดก็คือยังมีอะไรให้ศึกษาให้ทำอีกเยอะ